มื้อนี้มาสาปลา มีปลาอยู่บ่ต้นหนองนะ <laughs> โอ้ลมแห้งเลยมื้อนี้ ออกมาสาปลาได้มื้อนี้ ทางมันสิได้บ่ ได้ มันก็ไหลลงคือเก่าแล้วนี่ครับยำปลายนี่ มันสิไหลมาทางนี้ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เจออาจารย์ต้นอีกแล้ว เซียนซาป่า สิมีปลาให้อยู่บ่น้องน้อยๆ ปลาซิวหั่นแหล้วเนาะ โอ้ไก่กระเดาะยุใส่ก็ได้ บ่อยู่เด้อ เออสาออกก่อน ชึดบึดจะบึด เอา เอา หลุดหมดแล้วโอ้ยมันก็เอาทางนี้กว่า ซักลง นี่ เยอะกว่า เออ เออนี่เอา มีบ่ประคอ
ทางนี้มันช้าป่าช้าแล้วก่อน ช้าแล้วก่อน
ตัดก่อนนี้ก่อนมึงนะ
ตัดก่อนมันมาทับอีกแล้ว
บ่ทับดอกนี้แล้ว ตัดเอาพื้นพี่น้อง พื้นไปดัง ตัดเอาพื้นไปดัง นี่ออกมานา ซาปลาน้องนี่ หาพื้นเลย จะได้บ่ปลา หนาวพี่น้องบ้านเฮา ลมบีวีเดือนสิบสอง ลมบึ้นบึ้น มาสอนตัดใหม่ มันจะล่มไปทางใดอะนะ ลงแล้ว เรียบร้อย ไม่ไม่เชือกเลยแกนมัน <laughs> แข็งทดๆแล้วไม่เชือก เห็ดลงเตาหันบโกนมันได้ ได้ปลายมันนี่แหละ พื้นดัง
เนี่ยเวียกนะบ่ได้มาลง
ลงเตาก็ได้เด้อ เสือกคักแก่น สะสะสะ
มันไหนต้องยับไปตรงนี้
อุ้ยมันก็ไหลแล้วคือเก่าละตายห่า
ว่ามันไกลโพด
ไก่โพด ไหลมาคือเก่า น้ำมันไหลเติบด้วยเห็ดคุ้มไม่ใหญ่เหรอ พุด พุดใหม่ น้ำบกแล้วบัดนี้ ปลาซิวนั่นเนาะน้อยๆ ใช้ปลาคอใหญ่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว ปลาซิว พูดว่า ตลาด ใช้กุ้งมีอยู่ที่ต้น กุ้ง อยากกุ้งโอ้ตัวนี้น้อย ใช้ว่าปัดคอในโกนต้น มีดอก เทออกหรือไหม ไพ่ว่าตัดใหม่ บ่มีนะ บ่มีจักโต โกน ปลาซิว ให้ว่าตัดใหม่ เด้ปะขอ เรียบร้อย โอ้โห ดิ้นอีก โกนหน้ากับเขาปะจ๊ะ หัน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  ปลาได้ฮะ เรียบร้อย โอ้คือบ่ถอกกันโลดบ่ซิว อันเดเดเดออกแล้วสองโต บ่ตรงกันโลด
อ๋อตก
ฮะ
กึ่งดึงอยู่
ฮะ
กึ่งดึงอยู่ที่เรียกว่างู
ไม่ใช่ ปลาดุกอ่ะคือปลาตัวปลานี่จะได้ย่อได้ผมมันลงหมดเลย
ไปไปเลยลุงเอาแล้วมั้ย
ไปแล้วผู้ใดผู้
เอ้ยเอียนเอียนเอียน อ๋อเอียนลุง ผู้ ผู้ลงโตผู้
จับอันนั้นแม่ ผู้น่ะต้นต้นนั้นลงมาแล้ว
อ๋อตัวเอียนน้อยลายเลย
เออ เบิดระบอดในนี้นะ
เจ้าปลาดุกเราได้
<laughs> มันหลาบเลย เพราะนั้นมัน จิเทเอาเลยกระบอก เทออก เพนว่าบ่มีแล้วเนาะ
นี่ก็ยังบอกว่ามี
ไม่ใช่
เอามาปล่อยด้วย
เบิดแล้ว เบิดแล้ว เอายังอยู่ในต้น
ยังก็ยัง
ช่วยเบิ่งส่องมาก่อน เห็นบ่วะ คือมือตื้อๆแท้ นี่ดิ ปลาคอ ยังอยู่ควบควบควบ
อะไรกันนี่
จับ ลูบแต่หางมันกลับเขางามมันแล้ว
นี่นี่นี่ปลาดุกนี่ เอาดีกว่า เอานี่ก่อน
<laughs> ย่านปลาดุกน้อยบาด แล้วเอาแล้ว ใส่
ตีนนะ
เออ ยังอยู่จักที
ยังอะไรเด็
หายังกุกกุกอยู่ได้นี่ กุก นี่ เค้ก ปูปะจัก ทับใส่ไม้ ใส่ไม้ เด้ ตา เปละเซเลย เบิดแล้ว ยังกุกกุกอยู่บ่ ลงในหลุมมันนั่นแหละ ยังกุกกุกอยู่ดิ ปูจ้ะ เบิด ได้ยักโตเอียน ว่าละปักลายปักลายเท่าเดียว
อ๋อเย็นเนาะสองโต
มีเอียนเสยเนาะ เบิดแล้ว เอาไหมขอหน้าย่อมาเสร็จเทใส่นี่ลูก ขอน้อย ขึ้นแล้วนะ อุ้มมาแล้วเทใส่กระตุก มีอยู่บ่ อันเด ลงมา
อันนั้นลูกตัว ไม่ได้หักหมด เพียงอะไรจะตัว
เอาเอาเอา เอา เอา
มันรู้
ลูกหน่อย พอดีคัด <laughs> ก็ลองมาต้น อ่าต้นน้อยๆพอดีคัด ตัวน้อยแล้วยังเจ็บกว่าตัวใหญ่ เอามึงคือมันปักมึงมึงน่ะคือบ่เห็นเลย บ่เห็นเลยเป็นหยัง กูเคยเทื่อหนึ่งมัน มันฮ้อนๆเออมันหนาวๆปักป๊าดโธ่
มันปักเลือดออกซื่อๆเหมือนนั่นน่ะ
จน จับบ่ได้ในนี่น่ะมืดบ่เจ็บ
มันปัก
ฮ้อนวุ่นๆคือไผนี่แหม ฮ้อนวุ่นๆ
ปานนั้นก็ยังโยมมือซะ
แช่น้ำนี่ไคแน่ เวลาขึ้นโคกแล้วป๊าดโธ่แฮงคือไผนี่วุ่นๆอยู่ฮ้อน ปลาดุกปัก เฮ็ดเลยเด้อ ไข่ตัวคนเศร้า ร้อยเบิดได้สำนี้ โอ้ได้หลายเติบเด้ ปล่อยรถน้ำ
ลงไปยัง
เป้งมาลงแล้วแหล้วสะลงอีกอยู่ โอ้โห ตาย หลายเติบ เรียบร้อย เมื่อได้บัด โอเค คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง ได้ปลาแล้ว